สวัสดีครับผมพัทแอดมินเพจ KP Katana นะครับผม วันนี้พัทจะมารีวิวนี่นะครับ ดาบ Shirasaya ไม้สีแดงมะฮอกกานี นะครับผม เล่มนี้เลย สวยๆ นะฮะ เล่มนี้นะครับผม เป็นแบบแปดเหลี่ยมนะครับ แปดเหลี่ยมนะฮะ มาดูใบดาบกันเป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับฮาร์มอนเทียมนะครับผมตามิริว เห็นไหมฮะมีตามิริว นี่นะครับผม ให้ดูชัดๆนะ อ่า ก็วันนี้เอาดาบมาให้ชมกันนะครับ ถ้าสนใจดาบก็ติดต่อมาได้นะครับผม นะฮะ ติดต่อใน inbox ได้เลยสนใจดาบสั่งทำหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับเอามาให้ชมกันสวยๆ Shirasaya แบบนี้นะครับผมครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ